ในชมพูทวีป ศาสนาพราหมณ์ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางวัฒนธรรมความเชื่อในท้องถิ่น ต่อมาในช่วง 6 ศตวรรษก่อนคริสตกาล ศาสนาพุทธก็ถือกำเนิดขึ้นหลังจากเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวชเมื่อพระชนมายุได้ 29 พรรษา ทรงบำเพ็ญเพียรนาน 6 ปี จึงสำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าขณะพระชนมายุได้ 35 พรรษา และเทศนาธรรมเป็นเวลา 45 ปี จึงเสด็จดับขันธ์สู่ปรินิพพาน ส่วนศาสนาเชนในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน เจ้าชายวาทมันหรือมหาวีราหรือที่คุ้นเคยกันในนามมหาวีระ ครองตัวเป็นนักพจน์เมื่ออายุได้ 30 พรรษา แสวงหาจิตวิญญาณกว่า 12 ปี บรรลุเกวัลกญาณเมื่ออายุได้ 42 ปี และออกท่องเทศนาธรรมนาน 30 ปีจึงสิ้นพระชนม์ ทั้งในคัมภีร์พุทธศาสนาและคัมภีร์เชน กำหนดเวลาการประสูติของศาสดาทั้งสองพระองค์แตกต่างกันไป ในพุทธศาสนากำหนดให้หลังการปรินิพพานเป็นปีพุทธศักราชที่ 1 หมายถึงก่อนหน้านี้ 80 ปี คือช่วงพระชนชีพของพระพุทธองค์ หรือนับตามหลักสากลได้ว่า พระองค์ประสูติเมื่อ 623 ปีก่อนคริสตกาล ส่วนมหาวีระ ในตำราศาสนาเชนระบุว่าประสูติเมื่อปี 599 ก่อนคริสตกาล แต่ก็ยังมีข้อมูลอีกหลายแหล่ง ที่ระบุอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าบ้างตามตำราของแต่ละฝ่าย โดยรวมจึงสรุปได้ว่า พระพุทธเจ้าและมหาวีระอยู่ร่วมสมัยเดียวกัน ด้วยหลักฐานทางโบราณคดีที่มีการค้นพบเป็นสำคัญ ดังนั้นเมื่อมีการศึกษาค้นคว้า คนรุ่นปัจจุบัน จึงพบความเกี่ยวข้องของความหลากหลายทางศาสนาในชมพูทวีป ที่มักมีการปะปนร่วมกันอยู่ ยังรวมถึงคัมภีร์ในศาสนาต่างๆ ก็มีการกล่าวถึงความเกี่ยวโยงของแต่ละศาสนา ในช่วงเวลาคาบเกี่ยวนี้เช่นกัน สำหรับศาสนาเชน จากการขุดค้นทางโบราณคดีในศตวรรษ 19 ถึง 20 ที่เมืองมัทุราและเมืองอื่นทั่วอินเดีย นอกจากการค้นพบประติมากรรมและสิ่งแสดงถึงศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ และลัทธินิกายท้องถิ่น ยังพบประติมากรรมของศาสนาเชนค่อนข้างมาก ยืนยันถึงความนิยมของหมู่ชนชาวพื้นเมืองอินเดียโบราณว่ามีอยู่ไม่น้อย หากจะย้อนไปก็จะพบว่าในสมัยราชวงศ์มอริยะเป็นใหญ่เหนือชมพูทวีป มีปตลีบุตรเป็นเมืองหลวงในแถบตะวันออก และมีอำนาจเหนือมัทุรา พระเจ้าจันทรคุปต์ปฐมราชวงศ์ให้การยอมรับจนเชนกลายเป็นศาสนาหลัก ควบคู่ไปกับศาสนาพราหมณ์ในราชสำนัก มีมหาพราหมณ์จานักยะเป็นที่ปรึกษาด้านการเมืองการปกครอง และอาคารยาภัททาบาฮูหนึ่งในห้าของนักพจน์ที่แตกฉานในคำสอนของศาสนาเชน เป็นครูทางจิตวิญญาณ ในคัมภีร์ที่ยกย่องศาสนาเชนระบุว่า พระเจ้าจันทรคุปต์เป็นจักรพรรดิพระองค์แรกของอินเดีย และเป็นสาวกที่เคร่งครัดในศาสนามาก ในช่วงบั้นปลายพระชนชีพของพระองค์ ก็สละราชสมบัติ อุทิศตนเข้าบวชในศาสนานี้ และรับสัลเลขนาหรือการสิ้นพระชนด้วยการอดอาหาร ที่ชลวันเบโกลา ในแถบตะวันตกเฉียงใต้ของอินเดีย ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของรัฐกรณาฏกะ หรือคานาตกา จนถึงสมัยพระเจ้าพินทุสารพระราชโอรสครองราชสืบมา ในช่วงเวลานั้นศาสนาเชนยังคงดำเนินต่อไปในราชสำนัก แต่ศาสนาพราหมณ์ก็ขึ้นมาโดดเด่น โดยมหาพราหมณ์จานักยะ ยังคงเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญ แต่แม้ว่าจานักยะพราหมณ์จะมีบทบาทสูงในราชสำนักปตลีบุตร ในฐานะผู้ร่วมก่อตั้งราชวงศ์มริยะกับพระเจ้าจันทรคุปต์จนมาถึงการเฝ้าดูความเป็นไปของจักรวรรดิมารยัน ในฐานะที่ปรึกษาของพระเจ้าพินทุสาร แต่ก็ไม่ได้เข้มงวดการนับถือศาสนาอย่างเผด็จการ ยังคงมีบุคคลสำคัญในราชสำนัก เลือกที่จะนับถือศาสนาเชนตามอดีตมหาราชาจันทรคุปต์ควบคู่ไปกับศาสนาและลัทธิอื่น ล่วงเลยมาถึงสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ที่ในสมัยยังเป็นเจ้าชายก็เจริญพระชนท่ามกลางศาสนาพราหมณ์ ศาสนาเชน และลัทธิท้องถิ่น ดังตัวอย่างจากคัมภีร์มหาวงศ์ของลังการะบุว่า พระนางสุภัทรางคีหรือสิริธรรม พระมารดาของพระเจ้าอโศก นับถือลัทธิอชีวกะ แม้ว่าจะมีบิดาเป็นพราหมณ์จากจำปา จนภายหลังเมื่อสิ้นสงครามกลิงคะ พระเจ้าอโศกจึงเปลี่ยนมาเป็นพุทธมามกะ ถึงเวลานี้ศาสนาพุทธกลายเป็นเส้นชัยหลัก ที่นำพาทุกชีวิตให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร ขณะที่ศาสนาพราหมณ์ ศาสนาเชน และลัทธิท้องถิ่น ยังคงมีอยู่แต่ถูกลดบทบาทลงไป พร้อมๆกับการสิ้นอายุไขของจานักยะพราหมณ์ จนเมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชสิ้นพระชนม์ พระราชนัดดาจึงครองราชย์ในนามพระเจ้าทัศรัฐมาริยะ เนื่องจากมงกุฎราชกุมารกุณาระ องค์รัชทายาทที่เกิดจากมเหสีปัทมาวตี พระเนตรบอดทั้งสองข้าง พระเจ้าทัศรัฐครองราชย์มาได้ราว 8 ปี ในระหว่างพ.ศ. 312 ถึง 320 ศาสนาพุทธก็ยังคงเป็นศาสนาหลักแห่งปตาลีบุตรและจักรวรรดิเมาริยะ จากนั้นก็ถึงคราวเจ้าชายสัมปติ พระราชโอรสอดีตมงกุฎราชกุมารกุณาระขึ้นครองราชย์ต่อ ตามบัญชาพระเจ้าอโศกที่ทรงกำชับไว้ ช่วงเวลานี้เองที่ศาสนาเชนเฟื่องฟูสุดขีด โดยพระเจ้าสัมปติให้การนับถือศรัทธา เช่นพระปายากาจันทรคุปต์และพระอายากาปัทมาวตีหรือสมเด็จย่า ผู้สืบสายมาริยะโดยตรง บันทึกทางประวัติศาสตร์ยืนยันตรงกันว่า เจ้าชายสัมปติจักรพรรดิพระองค์ที่ 5 แห่งมาริยะ โปรดให้สร้างศาสนสถานหรือวัดเชนเป็นจำนวนถึง 150,000 แห่ง และรูปเคารพอันเกี่ยวข้องกับศาสนาเชนจำนวนมากถึง 15 ล้านองค์ ในช่วงเวลาการครองราชย์ 9 ปี ทุกอาณาจักรที่ขึ้นตรงต่อจักรวรรดิมาริยะ ล้วนให้การสนับสนุนศาสนาเชนอย่างเต็มกำลัง ในจำนวนนี้ก็คือสุรเสนา หนึ่งใน 16 อาณาจักรหรือมหาชนบทที่มีอำนาจมาก มีเมืองหลวงชื่อเมโทรา ซึ่งต่อมารู้จักกันในชื่อเมืองมัทุรา เป็นที่รับรู้กันว่าศาสนาเชนถือกำเนิดขึ้นมาจากมหาวีระ พระองค์เป็นราชโอรสของพระเจ้าสิทธัตถะและพระนางตีชลาอัครมเหสี แห่งราชวงศ์คชาตยาเชน ในวัยเด็กมีชื่อว่าวาทมัน หมายถึงผู้เติบโต ด้วยเหตุผลจากคัมภีร์เชนที่ระบุว่า พระองค์เกิดขึ้นมาท่ามกลางความเจริญรุ่งเรืองของเมืองกุณฑคลามะ อาณาจักรลิชวี ในหุบเขากาฐมาณฑุ พอเริ่มเจริญวัย สามารถจับช้างตกมัน และพากลับไปยังโรงเลี้ยงช้างได้ จึงได้รับการขนานนามมหาวีระจากความองอาจและกล้าหาญ คัมภีร์โบราณของเชนระบุว่า ต้นตระกูลของพระองค์มาจากเมืองไวสาลี ซึ่งเป็นเมืองโบราณบนที่ราบอินโดคงคา ในราชวงศ์อิกสวากุ ตามตำนานก่อตั้งโดยพระลิศพนาถตีรทังกรพระองค์แรก ซึ่งสอดคล้องกับนักประวัติศาสตร์ที่ระบุว่าตระกูลลิชวีสูญเสียโชคทางการเมืองในไวสาลี ได้เดินทางมายังกาฐมาณฑุ โจมตีและเอาชนะกีรัตกษัตริย์กัตตีคนสุดท้าย จนกลายเป็นฐานที่มั่นในนามราชวงศ์คชาตยาเชน และเป็นสาวกของปรสวนาถตีรทังกร หรือศาสดาองค์ที่ 23 ของศาสนาเชน ในคัมภีร์เชนยังระบุว่า มหาวีระประสูติช่วงต้นศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตศักราชในปี 599 ก่อนคริสตกาล ตรงกับวันที่ 13 ของพระจันทร์ขึ้นในเดือนชายทาในฤดูใบไม้ผลิ ข้อความในนิกายที่คำพรระบุว่า พระราชบิดาและพระราชมารดาต้องการให้แต่งงานกับยาโชดา แต่พระองค์ปฏิเสธ ส่วนในเสวตัมพรระบุว่า พระองค์แต่งงานกับยาโชดาตั้งแต่อายุยังน้อย และมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อปียาดาชนาหรืออโนจา เมื่ออายุได้ 30 ก็ตัดสินใจละทิ้งทางโลก วางตนเป็นนักพรตออกเดินทางสาะแสวงหาการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ปฏิบัติสมาธิอย่างเข้มข้นและเคร่งครัด โดยไม่พูดจากับใคร ยังชีพด้วยการขอทานนานถึง 12 ปีครึ่ง ในกลปสูตรบรรยายว่าพระองค์อดอาหารอย่างหนัก และทรมานร่างกาย และทิ้งการสวมใส่ผ้านั่งสมาธิใต้ต้นอโศก และออกเดินทางผ่านเมืองต่างๆ จนถึงปีสุดท้ายได้ไปอาศัยในเมืองราชคฤห์ ในช่วงฤดูฝน ก่อนจะบรรลุเกวัลกยาน หรือสัพพัญญูซึ่งเป็นปัญญาอันสูงสุดใต้ต้นสาระริมฝั่งแม่น้ำริจูบาลิกา ใกล้จริมพิการามเป็นตีระทังกรองค์ที่ 24 กลายเป็นผู้ฟื้นฟูและสั่งสอนเทศนาธรรม เป็นเวลา 30 ปี ตั้งแต่อัสติการามจามปาปุรีปัสสติจามปาไวสาลีวานิชกรามา นารันทามัทุรา ภัตริกาอาลาภิกา ปณิตาภูมิ สลาวตี และมรณกรรมที่ปาวาปุรี หนึ่งในสองเมืองหลวงของเจ้าแคว้นกษัตริย์มันระ ปัจจุบันเป็นหนึ่งในสถานที่แสวงบุญของศาสนิกชนเชน เมื่อพูดถึงศาสนาเชนเรามักได้ยินคำว่าตีระทังกร หรือภาษาสันสกฤตอ่านว่าตีรทานการา อันมีความหมายในศาสนาเชนว่าเป็นผู้กอบกู้และเป็นครูทางจิตวิญญาณหรือเส้นทางอันชอบธรรม ซึ่งหมายรวมไปถึงเป็นผู้ก่อตั้งเป็นนักเทศสูงสุด เป็นผู้พิชิตสังสารวัฏ เข้าใจธรรมชาติอย่างแท้จริงของตัวตนหรือวิญญาณ หรือวงจรแห่งความตายและการเกิดใหม่ด้วยตนเอง ดำรวมถึงเป็นผู้สร้างเส้นทาง หรือเป็นสะพานให้ผู้อื่นเดินตามผู้นำองค์ใหม่จากสังสารวัฏถึงโมกขะหรือความหลุดพ้น โดยรวมตีระทังกร ก็คือศาสดาของศาสนาเชนนั่นเอง ในจักรวาลวิทยาเชน วงล้อแห่งเวลา แบ่งออกเป็นสองซีกคืออุสลปินีหรือวัฏจักรเวลาจากน้อยไปหามาก และวัฏสารปินีซึ่งเป็นวัฏจักรเวลาจากมากไปหาน้อยหรือเวลาในปัจจุบัน ในแต่ละครึ่งวงจรเวลาของจักรวาล 24 ตีระทังกรอยู่ในส่วนนี้ของจักรวาล จากจำนวนนับไม่ถ้วนในช่วงเวลาที่ผ่านมา ตีรธังกรองค์แรกในวัฏจักรปัจจุบันนี้ คือพระฤษภนาถหรือลิชาปันทรา ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้กำหนดและจัดระเบียบมนุษย์ให้อยู่ในสังคมอย่างกลมกลืน ตีรธังกรองค์สุดท้ายของครึ่งรอบปัจจุบัน คือมหาวีระ ซึ่งประวัติศาสตร์บันทึกการดำรงอยู่ของพระองค์ ที่มีบรรพบุรุษคือปารสวนาถตีรธังกรที่ 23 ซึ่งเป็นศูนย์รวมทางจิตวิญญาณของราชวงศ์คชาตริยเชน ที่มหาวีระถือกำเนิดขึ้นมา คำสอนของตีรธังกร เป็นพื้นฐานสำหรับศีลของเชน องค์ความรู้ของตีรธังกร เชื่อว่าสมบูรณ์แบบและเหมือนกันทุกประการ และคำสอนของทุกพระองค์ไม่ขัดแย้งกัน แม้ว่าระดับของรายละเอียดอาจแตกต่างกันไปตามความเจริญก้าวหน้าทางจิตวิญญาณ และความบริสุทธิ์ของสังคมในแต่ละช่วงที่แต่ละพระองค์เป็นผู้นำ คัมภีร์ในศาสนาเชนบันทึกด้วยความเคารพยกย่องถึงตีรธังกรทุกพระองค์ว่า พระคุณของพวกเขามีให้สำหรับทุกชีวิต โดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างทางศาสนา และด้วยความที่ตีรธังกรทุกพระองค์เป็นพระอรหันต์หลังจากบรรลุเกวัลกญาณ จึงเรียกอีกอย่างว่าไชนะหรือจินะ คือผู้ชนะ หมายถึงผู้ที่เอาชนะศัตรูภายใน เช่นความโกรธ ความยึดติด ความเย่อหยิ่ง และความโลภ โดยอาศัยอยู่ตามลำพังภายในอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณของพวกเขา ปราศจากกิเลสตัณหาภายในใจ และความปรารถนาส่วนตัวอย่างสิ้นเชิง ด้วยเหตุนี้ สิทธิหรืออำนาจทางจิตวิญญาณที่ไร้ขีดจำกัด จึงพร้อมเพื่อการยกระดับจิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะผ่านดาสานัม มิติแห่งสวรรค์ และเดสนาคำพูดจากสวรรค์ พวกเขาช่วยผู้อื่น ในการบรรลุเกวัลกญาณและโมกขสะ หรือการปลดปล่อยครั้งสุดท้าย แก่ผู้ใดก็ตามที่แสวงหาด้วยความจริงใจ ปรัชญาของศาสนาเชนตามที่มหาวีระสอน เน้นไปที่การปฏิบัติตามคำปฏิญาณของอหิงสกะ สัตยาหรือความจริง อัสเตยะหรือการไม่ขโมย พรหมจรรย์ และอัปปริกลาหะ หรือการไม่ยึดติด เหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการปลดปล่อยทางจิตวิญญาณ รวมถึงหลักการของความจริงหลายด้าน ซึ่งอินทรภูติโคตมะ ผู้นำสาวกของเชน เป็นผู้รวบรวมจากการถ่ายทอดด้วยวาจาของนักบวชเชน เป็นเอกสารเก่าแก่ที่เรียกว่าคัมภีร์อาคมเชน ซึ่งเชื่อกันว่าสูญหายไปในช่วงคริสตศตวรรษแรก สำหรับส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่ พบว่าถูกเขียนขึ้นด้วยภาษาอาดามาโคที ซึ่งเป็นภาษาปรากฤตหรือภาษาอารยันกลางของอินโด ต่อมาภายหลังพระเชน ยังนำข้อคิดเห็นต่างๆบรรจุไว้ในตำรา และยังมีการเขียนในภาษาอื่นด้วย เช่นสันสกฤต และมหาราตละปากฤต หลังการมรณกรรมของมหาวีระ จนในราวพุทธศักราช 200 ศาสนาเชนก็เกิดการแตกแยกในการปฏิบัติหลักธรรม จนในที่สุดก็แตกออกเป็นสองนิกาย คือที่คำพร เป็นนิกายที่ปล่อยวาง เป็นนุ่งลมห่มฟ้าหรือชีเปลือย นักบวชหรือสาธุที่คำพรจะเปลือยทั้งร่างกายและพกปัจจชี คือไม้กวาดขนาดเล็กที่ทำจากหางนกยุงที่ร่วงแล้ว ใช้ในการปัดกวาดพื้นดินก่อนจะเดินหรือนั่ง เพื่อป้องกันไม่ให้เผลอเหยียบหรือนั่งทับสัตว์แมลงเล็กๆ มีกำมันทะลุคือกระบอกใส่น้ำทำจากไม้ และพกศาสตระหรือคัมภีร์ โดยทั่วไปสาธุที่คำพร เปลือยทั้งร่างกายโดยไม่มีการปกปิดอวัยวะเพศ ยกเว้นในกรณีที่จะต้องเข้าสถานที่ชุมชน หรือสถานที่สาธารณะ เจ้าหน้าที่จะร้องขอให้มีการสวมกางเกงปกปิดอวัยวะเพศ อีกนิกายคือเสวตัมพร นักบวชนุ่งขาวห่มขาว พวกเขาเชื่อว่าการจะละกิเลสไม่จำเป็นต้องเปลือยกาย และยังต่างจากที่คำพรเรื่องคติสตรี เสวตัมพรเชื่อว่า สตรีสามารถหลุดพ้นสังสารวัฏเข้าสู่โมกขะได้ รวมถึงยึดถือการปฏิบัติและการแต่งกายตามคำสอนปารสวนาถตีรัทังกรองค์ที่ 23 ที่นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์อ้างอิงคัมภีร์ในพุทธศาสนา ที่กล่าวถึงนักบวชเชนว่า ปารสวนาถสอนเพียง4พันธการ และมหาวีระสอน5คำสาบาน ที่คำพรโต้แย้งการตีความของเสวตัมพร และปฏิเสธทฤษฎีความแตกต่างในคำสอนปรสวนาถและมหาวีระ โดยเชื่อว่าทั้งสองพระองค์ยังไม่แต่งงาน ขณะที่เสวตัมพรเชื่อว่าตีรธังกรทั้งองค์ที่ 23 และ 24 มีการแต่งงานจริง โดยปารสวนาถแต่งงานกับปภาวตี ส่วนมหาวีระแต่งงานกับยาโชดา และให้กำเนิดลูกสาวชื่อปียาดาชนา ที่คำพรเชื่อว่าตีรธังกรที่มีพระนามว่า ปริสภนาถตีรธังกรองค์แรกของจักรวาลปัจจุบัน พระวสุบุตยะตีรธังกรองค์ที่ 12 และพระเนมินาถตีรธังกรองค์ที่ 22 เป็นตีรธังกรที่บรรลุสัพพัญญูในท่านั่ง และตีรธังกรองค์อื่นบรรลุในท่ายืนของนักพรต เสวตัมพรเชื่อว่าปริสภนาถพระเนมินาถและพระมหาวีระ บรรลุสัพพัญญูในท่านั่งเท่านั้น ในตำรากาลประสูติของเสวตัมพร ชุมนุมนักบวชมีซาดิสมากกว่าซาดุด หรือมีแม่ชีมากกว่าพระสงฆ์อัตราส่วน 3.5 ต่อ 1 ขณะที่ชุมนุมนักบวชของที่คำพร มีผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ โดยให้เหตุผลว่า มนุษย์เพศชายอยู่ใกล้จุดสูงสุดถึงการบรรลุการปลดปล่อยทางจิตวิญญาณจากการเกิดใหม่ผ่านการบำเพ็ญตบะ ส่วนผู้หญิงต้องได้รับผลกรรมต่อไป จนเกิดเป็นผู้ชายจึงจะมีศักยภาพมากพอที่จะบรรลุการปลดปล่อยทางจิตวิญญาณ ขณะที่เสวตัมพรไม่เห็นด้วย และโต้แย้งว่าผู้หญิงสามารถบรรลุการปลดปล่อยทางสังสารวัฏได้ โดยผ่านการบำเพ็ญตบะ และอ้างด้วยว่าตีรธังกรองค์ที่ 19 พระนามมัลลินาถก็เป็นเพศหญิง แต่ที่คำพรปฏิเสธและบูชาพระมัลลินาถในฐานะตีรธังกรเพศชาย นอกเหนือจากการยอมรับและการปฏิเสธในคัมภีร์เชนโบราณ ที่ยึดถือแตกต่างกันของสาวกทั้งสองกลุ่ม ยังมีการแตกต่างอื่นๆอยู่อีกมากมาย ถึงอย่างนั้นทั้งในกลุ่มของนิกายที่คัมพรและเสวตัมพร ก็ยังมีความเห็นแตกต่างแยกย่อยออกไป จนในที่สุด ที่คัมพรก็แตกออกไป 6 นิกาย และเสวตัมพรแตกออกไปอีก 84 นิกาย ปัจจุบันชุมชนเสวตัมพรส่วนใหญ่พบในรัฐคุชราต รัฐราชสถาน และบริเวณชายฝั่งของรัฐมหาราตระ เจฟฟรีย์ ดีลอง นักวิชาการด้านฮินดูและเชนศึกษา ระบุว่าประมาณ 4 ใน 5 ของเชนทั้งหมดในอินเดียเป็นเสวตัมพร ส่วนนิกายที่คัมพรเกิดนิกายย่อยเพิ่มขึ้น ได้แก่เทรปันธิ บิทาปันธิ ทารานปันธิ กุมานาปันธิ โกธาปันธิ และการจีปันธิ แต่ละนิกายมีวิธีปฏิบัติและการบูชาแตกต่างกันไป ทั้งจำพวกอาหาร น้ำ ข้าว มะพร้าวแห้ง ผลไม้ รวมถึงการบูชาเทพเจ้าและเทพธิดา เช่นยักษาและยักษินี กระจายอยู่ทั่วไปทั้งในรัฐราชสถาน มัธยมประเทศ คุชราต มหาราตระ อินเดียใต้ และตระประเทศในแถบเมืองมัทุรา ตำราศาสนาเชนในนิกายที่คำพรที่อ้างว่า พวกเขาเป็นผู้ติดตามมหาวีระมาตั้งแต่เริ่มต้น กล่าวถึงความแตกแยกในหมู่คณะของนักบวชเชน โดยระบุว่าพวกเสวตัมพร เป็นกลุ่มที่เริ่มแตกออกไปในช่วงเวลาของอาคารยาภัททาบาฮู 1 ใน 5 ของสรุตาเควาลิน หรือ 5 นักพจน์ที่แตกฉานในศาสนาเชน เป็นอาจริยะคนสุดท้ายของคณะนักบวชเชน และเป็นครูทางจิตวิญญาณของพระเจ้าจันทรคุปต์ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์เมาริยะ ในช่วงเวลาดังกล่าว ด้วยความอดอยากอย่างยาวนานถึง 12 ปี ทำให้พระเชนส่วนหนึ่งมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกและเหนือ สู่ราชสถาน ขณะที่อีกกลุ่มมุ่งหน้าไปทางใต้สู่กรณาฏกะ และกลายเป็นเสวตัมพรที่มีความเชื่อ และการปฏิบัตินอกรีต โดยเฉพาะการสวมใส่เสื้อผ้าสีขาว ขณะที่คัมภีร์ทางฝ่ายเสวตัมพร ระบุว่าพวกเขาต่างหากที่เป็นผู้ติดตามดั้งเดิมของมหาวีระ ส่วนที่มาของที่คัมพร เกิดขึ้นในช่วง 609 ปีหลังการเสียชีวิตของมหาวีระ จากชายผู้หญิงยโสผู้หนึ่งชื่อศิวะภูติ เขาเกิดการทะเลาะวิวาทกับทางบ้านและกลายมาเป็นพระเชน และเป็นผู้เริ่มต้นประเพณีที่คำพร ด้วยความเข้าใจผิดในหลักการและอุดมการณ์ของเชน ถึงอย่างนั้นก็ไม่อาจยืนยันได้ว่า ข้อความของฝ่ายใดคือข้อเท็จจริง เนื่องจากข้อมูลแรกสุดของเสวตัมพร ปรากฏขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 5 ขณะที่ข้อมูลของฝ่ายที่คำพรปรากฏในศตวรรษที่ 10 ปัจจุบันตำราของเชนถูกแยกออกไปตามความเชื่อของสองนิกายหลัก คือที่คำพรและเสวตัมพร ซึ่งมีความเห็นแตกต่างกันในบางข้อความ ถึงอย่างนั้นก็ได้รับการแปลออกไปเป็นภาษาอื่น ทั้งมาราที ทมิฬ ราชฐาน ดุนดารี มาวารี ฮินดี คุชราต กันนาดา มาลายาลัม และล่าสุดถูกนำไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ เหล่านี้จึงเป็นส่วนหนึ่งของที่มาและการเกิดขึ้นของศาสนาเชน ที่ผ่านห้วงเวลาการเริ่มต้น ความยากลำบาก คลุกเคล้าไปกับยุคสมัย ที่ชมพูทวีปยังเต็มไปด้วยสงครามและการครอบครองดินแดน แม้กระนั้นคตินิยมความเชื่อในศาสนาเชน ก็ถูกบอกผ่านประติมากรรมทางศาสนา ทับซ้อนหลอมปนกับศาสนาพุทธ พราหมณ์ฮินดู ที่ความเชื่อและความศรัทธาของกษัตริย์ และผู้คนเปลี่ยนแปลงไปตามห้วงเวลา สำหรับศาสนาเชนนี้ ปัจจุบันมีนับถือทั่วโลกราว 4-5 ล้านคน โดยส่วนใหญ่อยู่ในประเทศอินเดีย ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ